สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการขอขยับ อยากสุขภาพดีแค่ขยับฮึดฮึด รายการที่จะชวนคุณผู้ชมมาออกกำลังกาย เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของอาการปวดหลังค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะเป็นอยู่ปวดหลังมากๆเลยปวดไม่หายสักที แล้วก็บางคนอาจจะไม่ทราบสาเหตุด้วยค่ะ อาการปวดหลังเกิดขึ้นได้หลากหลายสาเหตุ วันนี้นะคะเราจะมาไขข้อสงสัยในเรื่องของอาการปวดหลังกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง และเราจะป้องกันอาการปวดหลัง หรือว่าลดอาการปวดหลังจากการออกกำลังกายได้อย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำการออกกำลังกายเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับหลังของเราไปติดตามกันเลยค่ะ อาจารย์ทูคะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับหลังค่ะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเลย ส่วนใหญ่อาการปวดหลังเกิดมาจากอะไรได้บ้างคะ
โอ้หลายสาเหตุครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิต
ค่ะ
อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุก็ได้อุบัติเหตุจากการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาก็ส่งผลต่อการบาดเจ็บของหลังได้หรือแม้กระทั่งการที่เรานั่งทำงานนานๆในท่าเดิมๆนานๆอย่างเงี้ยครับมันก็ส่งผลต่อการปวดหลังได้รวมไปถึงบางทีอาจจะเป็นความเสื่อมการที่อายุมากขึ้นใช่กระดูกหรือโรคอาจจะเป็นจากโรคพวกโรคเกาต์โรครูมาตอยด์ที่มันเป็นโรคเกี่ยวกับข้อต่อพวกนี้ครับส่งผลต่อการบาดเจ็บหลังได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ปวดหลัง ค่ะ ตามวัยค่ะ ผู้หญิงชอบใส่ รองเท้าส้นสูงปวดหลังได้ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ปวดหลังได้แน่นอนเพราะว่าปกติของคนเราเนี่ยเท้าเราก็จะยืนติดพื้นอยู่อย่างนี้แต่ว่าพอมันเราเหมือนเรายืนเขย่งอยู่ตลอดเวลามันก็จะมีแรงกดมีการกระทำเพราะฉะนั้นจริงๆพฤติกรรมก็อาจจะส่งผลต่อการปวดหลังได้เช่นการนอนใครว่านอนเฉยๆนอนก็ปวดหลังได้นะครับบางทีเรา
โอ้มันแบบ ค่ะ ตลอดเวลา ค่ะ ค่ะ อืม บางคนตื่นมาปุ๊บก็ปวดหลัง
ใช่เรานอนพื้นที่มันแข็งเกินไปหรือว่าท่าทางในการนอนที่มันไม่ถูกต้องเช่นหมอนอาจจะสูงเกินไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ครับส่งผลได้หมด
กีฬาอะไรบ้างคะที่จะส่งผลทำให้หลังเกิดการบาดเจ็บได้
กีฬาที่มันมีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพวกนี้ครับมีการบิดของลำตัวเพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าแกนกลางลำตัวรวมถึงหลังด้วยพวกนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
การทำงานของมันมันทำในการพับไปข้างหน้าพับไปข้างหลังเอนด้านข้าง
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็หมุนได้เล็กน้อยแต่บางทีบางจังหวะเราหมุนแบบกึ๊บ
ค่ะ ปึ๊บ
เร็วเกิน
ค่ะโอ้
อาจจะส่งผลต่อการปวดหลังก็ได้การเคลื่อนที่ไวๆ
ค่ะ และอย่างวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับหลังเราต้องออกกำลังกายยังไงคะ
จริงๆเราออกกำลังกายได้หลายรูปแบบเราใช้แรงต้านด้วยร่างกายตัวเองก็เราเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายด้วย
อืม ค่ะ
body weight ใช้ร่างกายตัวเองเป็นแรงต้านเพื่อสร้างความแข็งแรงเบื้องต้นก็ได้พอความแข็งแรงมากขึ้นเราอาจจะเพิ่มความหนักโดยการใส่แรงต้านเพิ่มเข้าไป
อืม ค่ะ อืม
อาจจะใช้น้ำหนักจากภายนอกตรงนี้เสริมเข้าไปได้ให้มันแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เวลาเราออกกำลังกายในการพัฒนาหลังเราจะสังเกตเห็นว่าหลังเราเนี่ยมันไม่ได้ทำงานกล้ามเนื้อมัดเดียวมันจะเราต้องรู้สึกที่ก้นต้นขาด้านหลังด้วยเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมด จริงๆจากงานวิจัยส่วนใหญ่ครับเราพบว่าถ้ากล้ามเนื้อก้นเราแข็งแรง
อืม ค่ะ อ๋อ
อาการปวดหลังเราจะลดลงเพราะว่าจริงๆหลักๆเวลาเราเคลื่อนไหวเพราะว่ากล้ามเนื้อก้นเนี่ยมันจะช่วยในการเคลื่อนไหว
กล้ามเนื้อก้นอืม ค่ะ ค่ะ
ลดการออกแรงของหลังลง
ค่ะนั้นวันนี้เราจะมาเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับหลังของเราให้แข็งแรงลดอาการปวดนะคะ
ครับ ครับ
มีทั้งหมดกี่ท่าคะ
วันนี้มี4ท่าเหมือนกันซึ่งเป็นท่าที่สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านจริงๆเราตื่นนอนขึ้นมาก็ทำได้มีพื้นที่เล็กๆก็ทำได้เป็นท่าที่เรา
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช้แรงต้านจากร่างกายของเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นการออกแรง
เราเปลี่ยนอิริยาบถนิดนึงเมื่อสักครู่นี้เรายืนตอนนี้เนี่ยเราจะเตรียมพร้อมสำหรับการออกกำลังกายทั้ง4ท่านะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
มีอะไรบ้างคะ
ท่าแรกเราเรียกว่า cat cow นี่เราก็จะทำเลียนแบบท่าสัตว์เลยทีนี้ก็คือวิธีการเซตก็คือเราตั้งเข่ายืดตัวขึ้นอย่างนี้ถูกไหมครับเสร็จแล้วเราวางมือเราลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้บริเวณข้อมือกับหัวไหล่เราเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันไม่ให้มันล้นออกไปอย่างนี้ให้มันอยู่ตรงอยู่ในแนวเดียวกันเลยแล้วก็เข่ากับสะโพกเราอยู่ในแนวเดียวกัน
ค่ะ
จุดสำคัญที่เราจะต้องโฟกัสก็คือท่านี้เราต้องไม่เงยหน้าขึ้นมาพอเงยหน้าขึ้นปุ๊บก็จะเกิดแรงกดที่กระดูกสันหลังตรงคอตรงนี้เราพยายามก้มลงท่า
อ่า
cat cow ก็คือ
ค่ะ
ท่าเหมือนแมวเวลาแมวเราโก่งตัวเราก็จะโก่งหลังขึ้นพร้อมกับกดก้มศีรษะลงอย่างเงี้ยครับ
อา
เราอาจจะทำแล้วเราค้างไว้สัก 1-2 วิเสร็จแล้วเรากลับมาอยู่ท่าเดิม เสร็จแล้วเราก็แอนขึ้น เหมือนท่าวัว
อ่า
แอนหลังพร้อมกับเงยหน้าขึ้นเห็นไหมครับค้างไว้ 1-2 วิพยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้นี้จังหวะหายใจเมื่อเป็นหายใจเข้าตอนจังหวะที่เราเงยขึ้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเราก้มลงเราก็หายใจออก ท่าถัดไปทีเนี้ยมันจะเป็นการทำท่าที่เรียกว่าเป็น Bird Dog เหมือนเราจะบินเลยเริ่มจากท่า Cat Cow เหมือนกัน
ค่ะ
วิธีการก็คือเราวางเหมือนเดิมครับเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะฝึกขั้นตอนแรกโดยการที่เราเหยียดแขนออก
อืม
ขึ้นไปบริเวณศีรษะเรากกหูตรงนี้นะครับอย่าลืมว่าเราก้มศีรษะไว้ตลอดอย่างนี้
อืม ค่ะ ให้ขนานค่ะ
ใช่ครับเราจะเริ่มจากอย่างนี้ก่อนลองฝึกเหยียดแขนซ้ายแขนขวาให้ชิน
ค่ะ อืม
ทีนี้เราลองเหยียดขาออกไปบ้างสลับกันบ้างเหยียด ข้างซ้ายออกทีนี้จังหวะที่เหยียดนะครับเหยียดแค่ขนานกับลำตัว ปลายเท้าชี้ลงลักษณะแบบนั้นเลยไม่จำเป็นต้องเตะขึ้นมาสูงการที่เราเตะขึ้นมาสูงอาจจะเกิดแรงกดที่หลังได้ก็ตัวตั้งตรงนี้ท่านี้สมมุติเวลาเราทำเนี่ยเราจะต้องรู้สึกว่าเรา
อา ค่ะ ค่ะ เออ
เอามือที่ยืดนะครับลองไปจับที่ก้นเราเนี่ยก้นเราตึงไหมหรือหลังเรา
ค่ะ ฝั่งที่เราเหยียดคือต้องตึง
ฝั่งเริ่มเป็นใช่ต้องรู้สึกตึงๆนิดนึงเพราะเราออกกำลังกายด้านนี้
ค่ะ ค่ะ
กับหลังส่วนบนถ้าใช่ก็แสดงว่าโอเคทีนี้ก็ลองขยับดูอีกด้านหนึ่งพยายามทำช้าๆมาลองดูครับทำช้าๆ1
ค่ะ ค่ะ
2 3ครับเหยียดออกไปค้างไว้1 2กลับมาหายใจเข้า ออก1 2 2แล้วครับ
ท่านี้นี่
เป็นยังไงบ้างครับ
มันเป็นท่าที่ท้าทายเหมือนกัน
ใช่ครับ
เรื่องของการทรงตัวเพราะรู้สึกได้เลยว่าถ้าเราไม่เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะรู้สึกแบบมันโคลงเคลงใช
ตัวเราเอ็นไปเอ็นมาใช่ค่รับท่านี้ก็จริงๆถ้าตอนเราเริ่มทำใหม่ๆเรารู้สึกโคลงเคงไม่เป็นไรครับ
เออ
เราฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเริ่มนิ่งขึ้นพอเราแข็งแรงขึ้นมันนิ่งขึ้นเราประเมินจากตรงนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไป
<chuckles> อันนี้ท่าที่ต่อไปค่ะ
ถัดไป จะเป็น dead bug จะเป็นเหมือนท่าเมื่อกี้นี่เลยเพียงแค่เรากลับด้านนี้เราจะนอนหงายแล้ว
ค่ะ
สบายๆแล้วครับท่านอนหงายเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
เหมือนเราทำท่า bird dog เมื่อกี้นี้เรานอนหงายถูกไหมครับแขนเราตั้งขึ้น
ค่ะ อืม
ข้อมือหัวไหล่อยู่ในแนวเดียวกัน
ค่ะ
เข่าสะโพกในแนวเดียวกันเสร็จแล้วเราทำเหมือนท่าเมื่อกี้นี่ก็คือเราเหยียดแขนออกอย่างนี้ถูกไหมครับค่อยๆฝึกอย่างนี้ก่อนเหยียดแขนออก
ค่ะ อา
เสร็จแล้วค่อยๆเหยียดขาออกเวลาเราเหยียดขาแขนเราไม่ขยับนะครับนิ่งๆ
ค่ะ
เหยียดขาออกปลายเท้าชี้ขึ้น
ค่ะ
ขยับทีนี้พอเราทำได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะลองดูว่าแขนขวา กับขาข้างซ้าย
อืม
ขยับช้าๆส่วนที่ขยับก็ขยับส่วนที่ไม่ขยับเราก็ค้างไว้เหมือนเดิม
ใคร
ความกว้างของเข่าไม่ต้องหนีบประมาณนี้เลย
ค่ะ
เสร็จแล้วลองเหยียดแขนมาข้างหน้าก่อนช้าๆแล้วกลับมาครับ ต่อไปเป็นข้างซ้ายลองดูโอเคเหยียดขาขวาออกครับ แล้วก็กลับมา เสร็จแล้วขาข้างซ้าย เยี่ยมครับทีนี้ลองแขนซ้ายกับขาข้างขวาครับ ไปช้าๆอีกข้างหนึ่งโฮไว้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วกลับมาครับ
<chuckles>
สลับด้านครับ เดี๋ยวลองทำพร้อมๆกันแบบนี้เอาเป็นแขนขวาขาซ้ายพร้อมครับไปเริ่มครับ1 2 ปึ๊บ1 2ครับ1 2 3 ครั้งครับพยายามเกร็งส่วนที่เหลือไว้ครับ4 5ครับ6ท่าสุดท้ายแล้วท่าสุดท้ายแล้วนะครับเรานอนหงายเหมือนเมื่อกี้เลยเราเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Glute Bridge เราจะออกกำลังกายในเรื่องของก้นหลังแล้วก็ต้นขาด้านหลัง
ค่ะ
ทีนี้วิธีการเซตของท่านี้ก็คือเรานอนหงายถูกไหมครับตั้งเข่าทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า ความกว้างของเท้าเราพอดีก็คือเรานอนไปแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
เราเหยียดแขนไปเราพยายามให้เท้าของเราครับมาใกล้ๆมือเรามากที่สุดตรงนี้
ปลายนิ้วมือเรานะคะ
ใช่ปลายนิ้วมือของเราอันนี้แล้วแต่ความยืดหยุ่นแต่ละคนบางคนแบบเข้ามาแล้วมันได้แค่นี้ก็คือแค่นี้ถ้าคนที่เข้ามาได้เยอะก็เข้ามาให้
ก็ประมาณนี้ได้ค่ะ
เพราะว่าถ้ายิ่งเราห่างออกไปแล้วเราเหยียดกล้ามเนื้อที่ได้มันจะเป็นต้นขาด้านหลัง
ค่ะออกมันจะไม่ใช่หลังแล้ว
มันจะไม่ใช่ก้นกับหลังใช่ครับพอเราได้พื้นที่เสร็จแล้วครับท่านี้ง่ายๆเลยก็แค่กดท้องหายใจเข้าเสร็จแล้วก็แค่ยกตัวขึ้นให้ขนานกันไม่ต้องยกสูงเกิน
ค่ะ ค่ะ
ขนานกับหน้าขาของเราครับ
อืม
ขึ้นไปค้าง1 2ทีนี้เราต้องลองเช็คดูว่าก้นเราทำงานไหมหลังเราทำงานไหมโดยการจับดูซิว่ามันแข็งหรือมันตึงตัวหรือเปล่า
จับ อ่า
เสร็จแล้วถ้ามันแข็งมันตึงตัวแสดงว่าเราโฟกัสได้ถูกต้องเราก็ค่อยๆลงเกือบถึงพื้นขึ้นใหม่ ค้างไว้1 2แล้วก็ลง เริ่มครับมายกขึ้นให้ขนาน1 2ลงหายใจเข้าครับช้าๆเอาขึ้นใหม่ครับ ขึ้นหายใจออก1 2ลงครับ มาขึ้นครับ3ครั้ง ลง ขึ้นเราลองเช็คตัวเองไปก็ได้นะครับว่ามันตึงหรือเปล่า
อืม
ลงครับ ขึ้น โอเคแล้วก็ลงช้าๆครับ
คือทั้ง4ท่านี้นะคะถ้าคุณผู้ชมทำถูกต้องโฟกัสถูกจุดได้ประโยชน์แน่นอนคืออย่างต้นอ้อเนี่ยยังรู้สึกเลยว่าก้น
ใช่ครับ หลัง
ด้าน ตรงแถวๆนี้แล้วก็ด้านหลังและแกนกลางลำตัว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สมาธิการทรงตัวโอ้โห
ใช่ครับ
สบายมากคุณผู้ชมรับรองแข็งแรง
ซึ่งถ้าสามารถทำได้ง่ายๆเราตื่นนอนมาตอนเช้าครับเราก็ตื่นมา
ค่ะ
ล้างหน้าล้างตานิดหน่อยเราก็สามารถ
อืม อืม
เอ็กซ์ไซส์ได้มันเหมือนการทำโยคะคล้ายๆท่าโยคะเลยฝึกสมาธิฝึกร่างกายให้เตรียมพร้อมสำหรับการออกไปใช้ชีวิตใช่ครับ
ค่ะ ใช่ การไปทำงาน จริงๆทำแค่นี้นะคะตอนเช้าๆคุณผู้ชมเผื่อเวลาไว้ให้กับตัวเองสักนิดนึงจริง10นาที15นาทีก็เพียงพอแล้วนะคะแล้วเราก็
ครับ ครับ ใช่ครับ
ตื่นมาปุ๊บพอทำ ทั้ง4ท่านี้เวลาที่เราไปทำงานเราจะรู้สึกว่าเรากระปรี้กระเปร่ามากขึ้น
ครับ
ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นอาการปวดหลังต่างๆอาจจะดีขึ้นด้วยนะคะ
ครับผม
ลองดูค่ะ
วันนี้ผมมี 4 ท่าออกกำลังกายง่ายๆนะครับที่สามารถทำได้ที่บ้านนะครับสำหรับบริหารกล้ามเนื้อหลังนะครับทีนี้เรามาดูทีละท่าว่าทำยังไงนะครับท่าที่1 Cat Cow นะครับก็คือให้เรานั่งคุกเข่านะครับก้มลงกับพื้นลักษณะแบบนี้นะครับให้หัวไหล่กับข้อมืออยู่ในแนวเดียวกันนะครับแล้วก็ให้เข่ากับสะโพกเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันในท่าเริ่มต้นนะครับวิธีการทำท่านี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับเริ่มต้นจากการแอนหลังให้ได้มากที่สุดนะครับพร้อมกับเงยหน้าขึ้นหายใจเข้า ค้างไว้สัก 1-2 วินะครับเสร็จแล้วก็โก่งหลังให้ได้มากที่สุดพร้อมกับก้มศีรษะลงหายใจออก ค้างไว้ 1-2 วิทำแบบนี้ครับสลับกันเราถือว่าเป็น1ชุดนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำท่านี้พร้อมๆกันนะครับทำช้าๆท่านี้เราค่อยๆโฟกัสนะครับให้กล้ามเนื้อหลังเนี่ยมันได้ทำงานนะครับรวมถึงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้วยเราเริ่มจากการแอนนะครับ อย่างนี้นับ1นะครับ แอนหายใจเข้า ท่าถัดไปเราเรียกว่าท่า Bird Dog นะครับก็จะเริ่มต้นด้วยท่าเดิมเหมือนท่า Cat Cow เลยนะครับทีนี้เราจะมีการยื่นแขนขวากับขาด้านซ้ายนะครับตรงกันข้ามกันออกถ้าตอนเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มฝึกเราไม่ถนัดเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากการที่เราค่อยๆยืดแขนออกไปก่อน หรือยืดขาออกไปข้างๆข้างหลังอย่างนี้นะครับค่อยๆทำทีละข้าง จังหวะในการยืดแขนนะครับยืดแค่ขนานกับลำตัวหรือว่าบริเวณกกหูเรา ในขณะเดียวกันเหมือนกันนะครับเวลาเราเหยียดขาออกเนี่ยเราก็แค่ขนานกับลำตัว ไม่จำเป็นต้องเหยียดขายกสูงขึ้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าจะเพิ่มแรงกดให้กับหลังด้วย ทีนี้ถ้าเกิดเราสามารถทำได้แล้วทรงตัวได้เนี่ยเราก็จะทำแขนขวากับขาซ้ายสลับออกพร้อมกันนะครับ ทำอย่างนี้ช้าๆค้างไว้1 2อย่างนี้นะครับ การหายใจเหมือนเดิมนะครับจังหวะที่เราออกแรงเรา หายใจออก กั้นไว้นิดนึงนะครับเสร็จแล้วกลับมาหายใจเข้า จังหวะทำค้างไว้ 1-2 วินะครับจังหวะที่ออกไป ท่าที่3ก็จะตรงกันข้ามกับท่า Bird Dog นะครับ เราเรียกว่าท่า Dead Bug การเซตขาก็จะตรงกันข้ามกันนะครับเรานอนหงาย ยกแขนขึ้นนะครับตั้งเข่าขึ้นนะครับให้สะโพกกับหัวเข่าอยู่ในแนวเดียวกัน ทำลักษณะคล้ายๆกับการทำท่า Bird Dog เลยนะครับมีการเหยียดแขนขวาขึ้นมาที่ศีรษะนะครับพร้อมกับเหยียดขาออกลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเรากลับมาอยู่ในท่าเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกันนะครับ1 4 ครั้งนะครับ ท่าสุดท้ายเราเรียกว่า Glute Bridge นะครับ ก็จะอยู่ในท่านอนเหมือนเดิมนะครับวิธีการก็คือเราแค่ยกสะโพกขึ้นนะครับท่าเริ่มต้นเนี่ย ให้เราเหยียดแขนอยู่ข้างลำตัวลักษณะนี้นะครับพยายามให้เท้าของเราเนี่ยเข้ามาใกล้ๆกับมือของเรานะครับลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วก็ ยกสะโพกขึ้นแค่ขนานกับแนวของลำตัวนะครับทีนี้วิธีการเช็คว่าเราออกกำลังกายท่านี้แล้วเนี่ยเราโฟกัสถูกมัดกล้ามเนื้อนะครับเราอาจจะใช้มือเราเนี่ยแตะดูว่าจังหวะที่เราขึ้นไปแล้วเนี่ย กล้ามเนื้อก้นหรือหลังที่ทำงานเยอะนะครับเราก็อาจจะแตะดูมีหลังเกร็งไหมมีก้นเกร็งเพิ่มขึ้นไหม ถ้าเกิดเราทำแล้วรู้สึกว่าก้นมันไม่ได้เกร็งเลยมันมาเกร็งที่หลังอย่างเดียวบางทีแรงที่หลังอาจจะทำเยอะนะครับก็พยายามให้มันเกร็งทั้งสองส่วน ทีนี้ทำขึ้นพร้อมกันนะครับขึ้นค้างไว้ 1-2 วิลงให้ก้นเกือบแตะพื้นนะครับแล้วก็ขึ้นใหม่ 1 2 แล้วก็ลงช้าๆนะครับ จังหวะขึ้น หายใจออกนะครับเกร็ง เป็นยังไงบ้างครับ4ท่าสามารถบริหารกล้ามเนื้อหลังแล้วก็กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวได้ง่ายๆที่บ้านนะครับก็ ลองทำดูนะครับเราอาจจะทำท่าละ 2-3 เซต10 ครั้งหรือเมื่อเราแข็งแรงมากขึ้นเราอาจจะเพิ่มจำนวนครั้งหรือว่าเพิ่มจำนวนเซตในการฝึกได้นะครับที่สำคัญเวลาเราออกกำลังกายเราอย่าลืมในเรื่องของการหายใจเข้าหายใจออกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรากั้นหายใจเนี่ยเราอาจจะเพิ่มความดันในร่างกายได้นะครับ
อาจารย์ทูคะอยากให้ฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะในเรื่องของข้อควรระวังต่างๆ
ครับผม หลักการง่ายๆสำหรับการออกกำลังกายก็คือเริ่มจากง่ายไปยากก่อน
ค่ะ
เริ่มจากง่ายเป็นยากเริ่มจากเบาไปหาหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยท่าที่แนะนำไปก็เป็นท่าที่เบาๆง่ายๆไม่ยากแต่ว่าจุดสำคัญก็คือเราต้องพยายามจัดระเบียบร่างกายคือสังเกตตัวเอง
อืม อืม
ง่ายๆหรือถ้ามีกระจกที่บ้าน
ค่ะ
เราอาจจะใช้กระจกด้านข้างเนี่ยเราทำด้านข้างกับกระจกแล้วก็มองว่าท่าทางเราถูกต้องไหมเราจัดท่าทางถูกต้องไหมสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจัดท่าทางให้มันใกล้เคียงแล้วกันไม่จำเป็นต้อง
อืม อา ถูกไหมค่ะ อืม
perfect 100% เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราอ่ะมันไม่
ค่ะ
100% อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยท่าก็คือพยายามให้มันใกล้เคียงกับ perfect มากที่สุดเพราะว่าเวลาเราไปเคลื่อนไหวร่างกายจริงๆในชีวิตประจำวันเราโอ้โหเราไม่ได้หลังตรงเป๊ะเหมือนกับท่าที่เราออกกำลังกายทุกครั้งแต่ว่าถ้าทำได้ก็ดี
ค่ะ เออ ค่ะ คุณผู้ชมลองนำไปปฏิบัติดูค่ะแข็งแรงแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทูค่ะที่มาแนะนำเทคนิคดีๆนะคะในการออกกำลังกายส่วนหลังค่ะเพื่อให้หลังของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ในช่วงนี้ค่ะตั๊กพามาฝึก 3 ท่าโยคะที่ช่วยป้องกันแล้วก็บำบัดอาการปวดหลังได้ด้วยนะคะ อยู่กับคุณปุ๋ยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
คุณปุ๋ยคะถ้าพูดถึงประโยชน์ของโยคะกับอาการปวดหลังเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการยืดเหยียดคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
วันนี้คุณปุ๋ยช่วยมาทำ3ท่ามีท่าอะไรบ้างคะ
ค่ะ สามท่าง่ายๆเลยค่ะเราจะเริ่มจากมีท่านั่งบิด twist ก่อนนะคะแล้วต่อไปเราก็จะทำท่านอนเป็นท่าสะพานนะคะเป็นแบบ active แล้วก็มีแบบ passive ที่ใช้บล็อกนะคะหรือถ้าท่านใดไม่มีก็ใช้ผ้าห่มม้วนได้นะคะแล้วก็ท่าสุดท้ายจะเป็นท่านอนแล้วก็ twist กระดูกสันหลังค่ะ
3ท่านี้หลักการหลักๆเลย
ค่ะ
มีประโยชน์ยังไงคะ
มีประโยชน์ก็คือช่วยยืดช่วงบริเวณหลังล่างนะคะแล้วก็ช่วยปรับ alignment posture สรีระเราให้ดีขึ้นด้วยค่ะแล้วก็บางท่าเนี้ยยังช่วยระบบหายใจระบบย่อยด้วยค่ะระบบขับถ่ายก็คือจริงๆมันจะเขาเรียกว่าอะไรทำหนึ่งท่าได้หลายประโยชน์เลยค่ะ
วัยทำงานนะคะวัยที่กำลังปวดหลังเลยหรือว่าใครที่ปวดแล้วก็สามารถฝึกได้เพื่อบำบัดด้วยนะคะเดี๋ยวมาฝึกพร้อมกันค่ะเริ่มจากท่าไหนก่อน
ท่านั่งก่อนเลยนะคะเราเริ่มจากท่านั่งเราก็ยืดขาด้านซ้ายมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ flex ปลายเท้ากระดกเท้าซ้ายเข้ามานะคะเพื่อ protect หัวเข่า แล้วก็เท้าขวาห่างจากช่วงเข่าประมาณ1กำมือนะคะเอามือซ้ายวัดขนาดแล้วก็มือขวานะคะไปด้านหลังกลางกระดูกสันหลังวางที่พื้นนะคะเพื่อ support การนั่ง จากนั้นหายใจเข้าเรายืดแขนซ้ายขึ้นด้านบนหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกอ้อมแขนซ้ายนะคะมากอดเข่าขวา หายใจเข้าอีกครั้งหลังยืดเพื่อเพิ่ม space ให้หลังนะคะและหายใจออกบิดมองข้ามไหล่ด้านขวาไปด้านหลังเลยดีค่ะ หายใจเข้าหลังยืดขึ้นและหายใจออกมองข้ามไปมากขึ้นนะคะ และหายใจเข้าดึงหน้ากลับมา center นะคะ หายใจออกค่อยๆยืดแขนซ้ายออกนะคะดีและก็สลับอีกด้านหนึ่งยืดขาขวา และงอเข่าด้านซ้ายนะคะห่างประมาณ1กำมือจากหัวเข่านะคะดีค่ะและมือซ้าย support ด้านหลังให้หลังตรงพยายามหลังไม่โค้งลงแบบนี้ไม่งั้นน้ำหนักจะลงหลังล่างมากขึ้นนะคะ หายใจเข้าหลังยืดขึ้นและยืดแขนขวาขึ้นดีค่ะ และหายใจออกอ้อมแขนขวามาด้านหน้าเยอะๆกอดเข่าเข้ามาชิดอกนะคะพอมี space แล้วเราหายใจออกบิดไปด้านหลังอันนี้เราจะรู้สึกได้เลยนะคะว่ายืดตั้งแต่หลังล่างหลังกลางขึ้นมาหลังส่วนบนช่วยปรับ alignment แล้วก็ posture ด้วยนะคะอันนี้ช่วยไล่กรดจากกระเพาะด้วยนะ ไม่ยกไหล่ผ่อนคลายหัวไหล่และหายใจออกมองข้ามไหล่ไปมากขึ้นดี และหายใจเข้าดึงหน้ากลับมา center เลยดี หายใจออกคลายแขนขวาและคลายขาซ้ายเก่งมากค่ะ ค่ะต่อไปเราไปท่านอนกันนะคะ นอนหงายอันนี้เรียกว่าท่า bridge หรือว่าท่าสะพานนะเราจะทำแบบ active ก่อนนะคะก็คือกางขาเท่าช่วงสะโพกนะส้นเท้าจะแตะกับปลายนิ้วมือเรานะคะอันนี้คือช่วงความห่างที่เหมาะสมนะจากนั้นเก็บคางชิดอกนะคะช่วยยืดด้านหลังของคอด้วยนะแล้วก็มือข้างลำตัวแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ไหล่ติดนะแต่ถ้าใครที่ไหวนะคะให้ยืดแขนขึ้นด้านบนแบบนี้เลยนะคะจะช่วยเปิดช่วงไหล่ด้วยนะ หายใจเข้าเท้ากดแมทและยกสะโพกขึ้นสูงนะ ถ้าสูงไหวสูงขึ้นจนมองไม่เห็นเข่าเลยอันนี้ดีเลยนะคะ และหายใจออกค่อยๆ drop สะโพกลงช้าๆดีค่ะและหายใจเข้ายกสะโพกขึ้น เท้ากดแมทแน่นนะคะ และหายใจออกค่อยๆดึงสะโพกลงนี่ค่ะ สำหรับท่านที่ไม่อยากยกขานะให้นำบล็อกแบบนี้นะคะถ้าท่านใดมีบล็อกหรือถ้าท่านใดไม่มีสามารถใช้ผ้าห่มม้วนนะให้มันมีม้วนแล้วก็มาสอด ตรง tailbone หรือว่าก้นกบนะคะของเราแบบนี้นะ ถ้าท่านใดปวดหลังมากแนะนำให้เป็นด้านเตี้ยนะ แต่ถ้าท่านใดไหวนะคะให้หมุนขึ้นมาด้านสูงแบบนี้นะคะ จากนั้นนะเราก็อยู่ท่านี้ค้างไว้เลยนะคะ เราจะอยู่ท่านี้สามารถหลับตาผ่อนคลายได้เลยนะ ประโยชน์ของท่านี้นะคะจะช่วยคลายช่วงหลังล่าง ยืดบริเวณหน้าท้องนะช่วยระบบย่อยแล้วก็ระบบหายใจนะคะทำให้เราผ่อนคลายสมองด้วยนะ แล้วก็ถ้าท่านใดไหวนะคะอยากยืดมากขึ้นนะคะแนะนำให้ยืดขาออกมาตรงแบบนี้นะ แต่ถ้าท่านใดปวดหลังให้งอเข่าไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ท่านี้นะคะแนะนำว่าไม่ให้เกร็งร่างกายให้ทิ้งน้ำหนักลงไปเลยนะ ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะจะช่วยดึงเปิดช่วงสะโพกของเราตรงนี้ออกนะช่วยยืดช่วงหลังเองตามธรรมชาติ พอจบจาก1นาทีแล้วนะคะหรือถึง3นาทีค่อยๆดึงขากลับเข้ามานะคะ
และหายใจเข้าเท้าเหยียบแมทนะ คลายช่วงแขนเข้ามา แล้วก็ดึงบล็อกออกจากสะโพกเลยนะ แล้วก็ค่อยๆ drop สะโพกลงนะคะ จากนั้นหลังจากที่ทำท่านี้ทุกครั้งแนะนำให้ยืดช่วงหลังเป็น counter pose นะ เพราะเราแอ่นหลังเยอะนะคะ ให้กอดเข่าเข้ามาชิดอกแบบนี้นะคะ และหายใจเข้านะ ลมเต็มท้องนะคะ หายใจออกดึงเข่าเข้ามาชิดอกแน่นๆ ให้หลังแนบกับพื้นเลยนะ และหายใจออกค่อยๆคลายมือและคลายขาออกช้าๆ ดีค่ะ จากนั้นท่าสุดท้ายนะคะ เราจะยืดขาขวาออกมานะคะ แล้วก็ งอเข่าซ้าย เท้าซ้ายเกี่ยวด้านหลังเข่าขวาแบบนี้เลยนะ และมือขวาจับเข่าซ้ายนะคะ ยืดแขนซ้ายไปทางด้านซ้าย ช่วงหายใจเข้าเรายืดแขนซ้ายไปยาวๆ และหายใจออกนะคะ ดึงเข่าขวาลงเยอะๆแบบนี้นะคะ เราจะรู้สึกยืดถึงช่วงหลังด้านล่างมาถึงไหล่เลยนะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้ายืดแขน และหายใจออกดึงเข่าขวาลงดีค่ะ จากนั้นหายใจเข้าดึงขากลับมา center นะคะ และสลับด้านเลยนะ ยืดขาซ้าย และงอขาขวานะคะ จากนั้นยืดแขนขวาไปทางขวา มือซ้ายจับเข่าขวา ช่วงหายใจเข้ายืดแขนขวายาว และหายใจออกดึงเข่าซ้ายลงนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะ เราจะไม่เกร็งมากเกินไปจนลมหายใจเราสั้นนะ เราให้ลมหายใจไปถึงหน้าท้องนะคะ เราจะรู้สึกผ่อนคลายบริเวณหลังนะ เวลาที่เรายืดนะคะ อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้ายืดแขนขวายาว และหายใจออกดึงเข่าซ้าย ดึงเข่าขวาไปทางซ้ายมากขึ้นดีค่ะ และหายใจเข้าค่อยๆดึงตัวกลับมาที่ center นะคะ และหายใจออกคลายขาขวาเลย และเรานอนพักนิ่งๆในท่าศพชวาสนะสักครู่นะคะ
ค่ะคุณตักเราฝึกไปแล้วคุณตักรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกได้เลยว่าวันนี้ตัวเองตัวตึงมากนะคะแล้วก็รู้สึกปวดหลังด้วยค่ะอย่างปกติตักอะนั่งทำงานนานวันหนึ่ง8
ตึงมากใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นั่งรถนานด้วยเวลา
อ๋อ อ๋อถือว่านานค่ะ
ออกกองต่างจังหวัด และอย่างผู้หญิงเนี่ยจะเข้าใจเลยใครที่ก่อนเป็นประจำเดือน มีวันนั้นของเดือนก็จะ
อ๋อ
ปวดเมื่อยร่างกายตึงไปหมดนะคะ
เรียบร้อยเลยครบเซต <laughs> ค่ะ
อย่างวันนี้นี่ก็คือเหมือนเราได้เช็คร่างกายของตัวเองไปด้วยเลยเนาะ
เช็คร่างกายใช่ใช่หลักการจริงๆมันคือสร้างสมดุลให้เราก็คือถ้าตอนไหนเรารู้สึกไม่สบายส่วนไหนเนี้ยค่ะพอเราทำแล้วเรารู้สึกดีขึ้นแปลว่าอะตอนนั้นเราต้องการอันนั้นอยู่อันเนี้ยค่ะเราทำให้แบบคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นมีสมดุลในชีวิต
ค่ะ
ใช่นี่เราก็ได้ประโยชน์เต็มที่จากโยคะแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณปุ๋ยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เติมเต็มสาระความรู้ในเรื่องของสุขภาพให้กับคุณผู้ชมแบบเต็มๆเลยนะคะ อย่าลืมกลับไปดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการข.ขยับได้ใหม่นะคะ ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ หรือถ้าวันนี้คุณผู้ชมเปิดมารับชมไม่ทัน สามารถชมย้อนหลังได้ค่ะ ผ่านทาง www.altv.tv ส่วนวันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ